รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
弱音なんて聞きたくない。泣き言なんて受け入れない。しのごの言う暇があるなら、じゃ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 やってみよう。
すごいジャパン。
สนับสนุนโดย อีออน
บัตรเครดิต อีออน รอยัล ออคิด พลัส แพลทินัม เหนือกว่าทุกการใช้จ่าย สะสมไมล์ได้เร็วกว่า
どうもこんばんはสวัสดีตอนค่ำๆค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโกยเจแปนรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโกย ตอนนี้นะคะเรากลับมาอยู่ที่จังหวัดวากายามะ จังหวัดที่ยื่นออกมาทางตอนใต้ของเกาะฮอนชู โอบล้อมไปด้วยทะเลทั้งทิศตะวันออกและตะวันตก สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นจากทะเลได้ในจังหวัดเดียวกัน ที่สำคัญนะคะ อาหารทะเลของที่นี่ทั้งสดใหม่อร่อยสุดๆอีกด้วยล่ะค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องกิน เราตามฮิโรซังไปเที่ยวกันก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับฮิโร่ครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ จังหวัดวากายามะนะครับรู้จักไหมครับ จังหวัดวากายามะนี้นะฮะจะมีชื่อเสียงเรื่อง อาหารทะเล แล้วก็ธรรมชาติออนเซ็นอะไรเนี้ยฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป ตลาดปลานะครับใหญ่มากแต่อยู่ ตลาดฝั่งนู้นนะฮะ ตอนนี้เออเวลายังยัง เร็วไปหน่อยผมรอรถตู้นะครับตัวนี้เดี๋ยวขอนั่งรอก่อนนิดนึง พอดีผมยังไม่ได้กินอาหารเช้าเมื่อกี้ผมซื้ออันเนี้ยเออพอดี อกไก่อกไก่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย กำลังนิยมในญี่ปุ่นตอนนี้นะครับโดยเฉพาะสาวๆญี่ปุ่นเนี่ย คนที่จะรักษาหุ่นเนี่ยเขาชอบกินอันนี้ครับเพราะว่ามันแคลอรี่ต่ำฮะร้อยกรัมนะครับมีร้อยห้ากิโลแคลอรี่เอง แคลอรี่ต่ำครับกินแล้วไม่อ้วนต้องรักษาหุ่นใช่ไหมครับผมอะ แต่ต้องกินอะ โอ้นิ่มมากเนื้อนิ่มมากจริงๆ อร่อยดี อืม อร่อย แล้วก็สะดวกแล้วก็สุขภาพดีอ่ะ ใช้ได้เลย เอ้ยรถตู้มาแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรถตู้มารับแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปไปเที่ยวนะฮะในจังหวัดวะกะยามะครับครับ ถึงแล้วครับอยู่ที่ ยุโรปนะครับคุณผู้ชม เหมือนยุโรปแต่จริงๆแล้วจากตัวเมืองเมื่อกี้นะครับผมใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับขับรถมา เป็นเกาะนะครับที่นี่ว่า Wakayama Marina City นะครับเป็นเกาะที่ ผมทะเลขึ้นมานะครับ ที่ ผมนะเมื่อก่อนไม่มีเลยล่ะเป็นทะเลแต่ว่าตอนนี้เขาทำขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ ข้างในนี่นะครับมีสวนสนุกแล้วก็มีโรงแรมแล้วก็มี ยุโรปแล้วก็มีขายผลไม้ฟรุตมุระอะไรเนี่ยครับที่วันนี้ผมจะไปก็คือนี่นะฮะ Kuroshio Ichiba นะครับ ตลาด Kuroshio ครับไปทางนี้ครับ
มาถึงแล้วนะคะที่ Wakayama Marina City อีกหนึ่งเกาะตากอากาศที่สร้างขึ้นจากฝีมือมนุษย์ ติดกับอ่าววาคาอุระ สามารถมองเห็นวิวทะเลที่กว้างขวางได้อย่างชัดเจน ซึ่ง Wakayama Marina City นี้นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่ประกอบไปด้วยโซนต่างๆ มากมาย อย่างโซนแรกที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Porto Europa โซนที่มีสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งจำลองความเป็นยุโรปมาได้แบบเป๊ะเวอร์มากค่ะ ยิ่งถ้าบรรยากาศดีแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับการรัวชัตเตอร์เป็นอย่างยิ่งจริง ๆ ส่วนด้านในพอร์โตยูโรปานี้นะคะ เข้าไปก็จะมีโซนสวนสนุกและก็โชว์ปลาโลมา รวมถึงมุมคลุกคลีสัตว์น่ารักน่ารักอีกด้วยล่ะค่ะ และโซนที่เด็ดที่สุดที่อยากจะแนะนำก็คือโซน Kuroshio Ichiba มาร์เก็ตตลาดปลาชื่อดังที่ใหญ่ที่สุดในแถบคันไซ ที่เมื่อเข้ามาแล้วคุณผู้ชมสามารถเลือกซื้ออาหารทะเลสดๆ ใหม่ๆ ได้หลากหลายมาทำบาร์บีคิวกินเองได้ และมีการโชว์พิเศษที่เป็นไฮไลท์ของตลาดนี้ให้ดูกันอีกด้วยล่ะค่ะ
เข้ามาแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ นี่นะฮะ tax free คุณผู้ชมครับ duty free นะครับ แล้วก็เข้ามาตลาดนี้อลังการมากครับ ซ้าย มีอาหารปลาอาหารทะเลนะฮะ ขวา มีอาหารทะเล ตามไหนดี ขวาซ้ายโอเคซ้ายได้ครับ เข้ามาแล้วนะฮะที่นี่ก็มีชื่อเสียงเรื่องมากุโร่นะฮะทูน่านะฮะแล้วก็แน่นอนอาหารทะเลก็คือมี หอยพวกนี้นะฮะหอย Hotate นะครับแล้วก็หอย Sazae นะครับโอเคไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ โอ้ยสดมาก คุณผู้ชมดูตาสิครับสดมากนะครับตามันยังมีชีวิตอยู่ครับอันนี้แหละสดนะฮะ กุ้งคุรุมะน่ารักอ่ะอย่ามองดีกว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยว น่ารักอ่ะ <laughs> เดี๋ยวน่ารักขึ้นมา อะไร แล้วก็มีกุ้งอิเซะนะฮะ lobster นะฮะ ตุ๊กตาครับ <laughs> แต่ใหญ่มากเลยนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมรู้จักไหมนะปลานี้ตัวเล็กๆชิราสุですよね。これ Wakayama の。あ、いただきます。อันนี้ปลาชิราสุนะครับตัวเล็ก อืมอืม美味しい。ご飯かけて美味しそうですね、これ。丼で。これなんですか？あはは。อันนี้คือคือตากแห้งนะฮะ ตากแห้ง อร่อยดี อันนี้กินกับข้าวอร่อยนะ
เราพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาทรมานกระเพาะกันต่อกับบาร์บีคิวทะเลที่ฮิโรซังคัดมาเน้นๆให้เราหิวกันแน่ๆอย่าเปลี่ยนช่องนะคะ
สนับสนุนโดยบริษัท อาริอันซ์ อยุธยาประกันชีวิต จำกัดมหาชน
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะคะ คุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วสินะคะว่าในตลาดนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง งั้นเราตามฮิโรซังไปเดินดูกันเลยดีกว่าค่ะ
จุดสำคัญนะครับที่ผมอยากจะแนะนำคือที่นี่ตลาดนะครับแต่ไม่ใช่แค่ได้ซื้อของได้ เอากลับบ้านได้นะครับที่นี่ ตากเองนะฮะซื้อสดๆใช่ไหมฮะแล้วก็ ทำบาร์บีคิวได้ เนี่ยหอย Sazae ครับผมชอบมากเลย ตั้งแต่เด็กๆอ่ะผมดำดำน้ำนะฮะเดี๋ยวก็กับพ่อ หาหอย Sazae ทั้งวันนะหาได้แค่นี้ ตัวเดียวอ่ะ <laughs> อันนี้มันได้ใหญ่ด้วยโอ้ย หอย Hotate นะครับ ข้างในเป็นแบบนี้ โอ้ยทำไมอันนี้ตัวเล็ก
แหม
เรียง
มีการเลือกขนาดด้วยนะคะ
เอาอันใหญ่เลย
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ พิธีกรของเรา
อันนี้อันใหญ่เลยเพราะว่ามันราคาตัวละสี่ร้อยไง มันต้องเลือกผู้ใหญ่นะครับอันนี้ผู้ใหญ่ดีครับ เอา lobster นะครับคุณผู้ชมฮะ lobster ครึ่งหนึ่งนะฮะ <laughs> ชอบงานนี้ชอบโอ้ จูหอยนางรมสบายดีเอาเลย เก่งใจทำไมโอ้ すいませんเสียงดัง <laughs> ขอโทษนะครับเหมือนมามาสวนสนุกคนเดียวเลย นะฮะคุณผู้ชมตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นเสียงแบบนี้นะครับ <laughs> ไม่ดีนะครับ อันนี้ กุนซันนะครับ แต่อันนี้ก็ผมชอบขอโทษครับถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังทีมงานถอยหลังผมชอบอันนี้ครับ จริงๆแล้วอ่ะ มีเนยด้วยอ่ะมันใหญ่สุดอ่ะเอาเอาอันนี้ด้วย <laughs> อลังการ เดี๋ยวทุกอย่างนะครับ เอาไปที่ ใช้ใช้เงินที่นี่นะครับพร้อมกันเลยすいません、あのイオンカード使えますか？
はい、使います。
あ、はい、ありがとうございます。じゃあこれでお願いします。はい。はい。
少々お待ちくださいね。
ได้แล้ว อันนี้ครับ ที่นี่นะฮะเขาเอาเอาไว้ ให้ใช้ฟรีนะครับไม่ต้องเสียตังค์
ที่บริเวณนี้นะคะ เขาจะมีโต๊ะปิ้งย่างไว้คอยให้บริการพร้อมกับชุดอุปกรณ์ต่างๆสำหรับปิ้งย่าง อีกทั้งยังมีพื้นที่ให้เลือกนั่งแบบสบายๆอยู่ด้านใน ส่วนตอนนี้อากิบอกได้เลยค่ะว่า คงไม่มีใครจะแฮปปี้ไปมากกว่าฮิโรซังของเราแล้วล่ะค่ะ ดูสิคะ
โอ้ย คุณเอามาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เจอที่ไหน รู้ไหมอันนี้ราคา ห้าพันเยนนะครับ ตัวละนะครับห้าพันห้าพันนะครับ หนึ่งหมื่นเยนนะครับไม่เป็นไรครับมีบัตรเครดิต <laughs> อีออน เอออันนี้แหละฮะคุณผู้ชมเรียกว่าหอย เอ่อ Awabi นะครับ สำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันกินยากนะเพราะว่าราคาดีไงโอ้ย
คุณตากล้องของเราตาถึงมากๆเลยนะคะเนี่ยดูสิคะ ไปแอบหยิบเอาหอย Awabi ตัวโตๆแถมสดอย่าบอกใครมาให้เราสุโก้ยกันด้วยค่ะ
โอเคกินเนื้อก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเนื้อวัว ของญี่ปุ่นเลยนะฮะ ของวากายามะเลย อืม อืม น้ำลายลายเลย น้ำลายลายเลย หอย Hotate ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ อร่อย เย้ ขอโทษครับ <laughs> ให้กุ้นได้แล้ว ผมอยากถ่ายฝานี้เลย แล้วก็ม้วนใหญ่เลยครับ ม้วนใหญ่เลยครับ ตานะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ยี่สิบสองตามองพออยู่นะครับวันนี้นะฮะยี่สิบสองตานะครับแล้วก็มองแบบอิจฉาฮิโร่ทำไมฮิโร่คนเดียวทำไมแบบนี้ เรายังไม่ได้กินข้าวนี้เลย <laughs> ฮิโร่กินแล้วสิทำงานเสร็จสิ จะได้เรากินได้ พอแล้วครับอย่าตื่นเต้นมากฮิโร่ซาโนะ
You wanna fight?
มาแล้ว แล้วก็เวลากินนะครับเวลาคนญี่ปุ่นกินนะครับไม่ค่อยใช้น้ำจิ้มมากเท่าไหร่นะครับเขาใช้บางทีน้ำซอสแบบไม่มีโชยุอืมอันนี้รสชาติโชยุใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ เกลือผสมพริกไทยอะครับรสชาติก็เบาๆเพราะว่าอาหารทะเลเนี่ยเขามีรสชาติของเขาอยู่แล้วอะก็คนญี่ปุ่นก็สำคัญกับรสชาติรสชาติของมันนะครับประมาณนั้น ราคา ห้าพันเยนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทของเมืองไทยตัวเดียวนะฮะพันห้า いただきます。 แล้วผมรู้สึกว่า วากายามะเนี่ยครับอาหารทะเล สมบูรณ์มากแล้วเนื้อก็อร่อยนะฮะ แล้วจริงๆแล้วมีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือ มากุโร่ครับ จังหวัดวากายามะอันดับหนึ่งที่จับมากุโร่เป็นสดนะครับสดๆนะฮะได้มากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่วันนี้นะครับมี ผู้เชี่ยวชาญด้านตัดมากุโร่อันดับ top top ของญี่ปุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเขาเขารออยู่ หน้าเราด้วยนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะอีกสักพักเดี๋ยวผมพาไปครับ กินข้าวก่อนครับ
ง่ากินแต่ละอย่างดูน่าอร่อยไปหมดเลยอะยิ่งเห็นก็ยิ่งหิวจริงๆ งั้นขออากิหาอะไรรองท้องก่อนสักนิดนะคะ แล้วช่วงหน้ากลับมาสุโก้ยด้วยกันต่อค่ะ
ウェブサイトわびさびジェーピードットコム。
หลังจากที่ฮิโรซังได้ไปหม่ำอาหารทะเลอย่างสนุกสนานเต็มอิ่มแล้วนะคะ ก็ตามสัญญาค่ะ พามาดูโชว์พิเศษไฮไลท์ของตลาดปลาที่นี่ แต่จะสุโคยขนาดไหนมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอาเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ ผมกับอิซึมิซันนะครับมาสเตอร์ ตัด มากุโร่นะฮะ โชว์ฝีมือ สองคน ด้วยรายการพิธีกร hirosano ครับ よろしくお願いします。
はい、お願いします。
よろしくお願いします。แค่ถึงมือก็ใส่ไม่ได้
今日のマグロはですね、これね、 Wakayama の串本港で水揚げされました。
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะตัวใหญ่มาก
これで言うたらよんじゅっキロの黒マグロ。
สี่สิบกิโล
マグロの中でですね、一番最高級のマグロは、
มากุโร่ดำครับ ใหญ่มาก
今日はですね、ちょっと特別にタイからね、お客様を呼びね、しております。
はいはい
はい、自己紹介お願いします。
はじめまして、番組すごいジャパン、あのタイで放送してます。私佐野ひろと申します。
はい。はい。よ
よろしくお願いします。
ろしくお願いします。今日はですね、ちょっとこうね、いいところをですね、マグロ解体ちょっと体験してもらおうかなと思いましてね、今日はこちらにお呼びしました。えー、それではですね、これから初めに尻尾の部分から切っていきましょ
ใหญ่มากเลย はい
う。いきましょう。
เอาเลยนะครับ
はい、この尻尾はですね、切りましてね、この断面見て、これね、いいか悪いかというのが分かります。見てください。スパッと切れました。これね、あのヒレとヒレの間に関節がありますんで、この関節です。
เก่งไหม มันเก่งไหม นี่ไขมันนะครับสีขาวๆไขมันเลยครับ
生で食べることはできないんですけども、こちらのね、頭の部分はです。はい、これで関節のとこまで切れました。これね、見てください。この頭なんですけども、頭はですね、これね、頭の丸焼きにする料理がありましてね、この目の下の部分、この部分にはですね、頬肉といいまして、ほっぺたの肉がありますね。肉みたいな食感で美味しい部分。また頭の裏見てください。白くなってますね。マグロと言いますとですね、皆さん赤いものを思い浮かべる方多いんですけども、赤いマグロ、赤身のマグロ、脂乗ってるマグロはこのようになってきます。
ขันใหญ่มากเลย
よいしょ、置いときましょう。見てください、この先のところ、ちょっとこう白くなってます。
これ大トロ。
この部分ね、この部分からこの腹の部分にかけてがこちら大トロの部分になりまして、全体の目方のよんパーセントしか取れないかなり貴重な部分。
うん。うん。
今日はですね、この部分をちょっと
大トロนะครับได้แค่สี่เปอร์เซ็นต์คนทานทั่วนะฮะนิดเดียวเอง
せっかくですんで試食してもらいましょ
โอ้
う。はい、これね、大トロ、これちょっと
いいですか。
つまんで食べてください。
ありがとうございます。はい、いただきます。大トロครับโอโทโร่นะครับいただきます。โอ้おいしい。
はい。ね、脂乗ってますね。
อร่อย
โอ้โห ปลามากุโระตัวใหญ่มากเวอร์จริงๆค่ะ สมแล้วนะคะที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองอันดับหนึ่งในเรื่องการจับปลามากุโระ
はい、ありがとうございます。
持っていただいて、はい、
おお、うまいですね。
重いでしょ、これね。
หนักมากเลย
結構綺麗に切れてますね、これこんな感じ。
หนักมากเลยนะฮะ 綺麗ですね。
อีกเหตุผลนะคะที่เราต้องมาเที่ยวยังวากายาม่ามารีนาซิตี้นี่ก็คือการได้มาลิ้มลองความสดใหม่ของปลามากุโระที่มาจากท่าเรือคาซูระและดูโชว์การแล่เนื้อปลามากุโระยักษ์ที่หนักกว่า แปดสิบ กิโลกรัมกันแบบสดๆ เปิดการแสดงด้วยกัน สาม รอบคือ รอบที่หนึ่งช่วง สิบเอ็ดโมงเช้า รอบที่สองตอนเที่ยงครึ่ง และรอบสุดท้ายตอนบ่ายสามโมงเย็นค่ะ
ฝีมือตัดมากุโระนะฮะอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นใช้เวลา ยี่สิบ ปีนะฮะお仕事にじゅうねん
そうですね、にじゅうねんやってます。はい。
ですね。おお、なるほど。じゃあもう目つぶってでもできます。
そうですね、まあ、あの、もうごまんびき以上さばいてますんで。
<laughs> ごまん匹。
はい。
เขาบอกว่าประมาณตัดมากุโระมา ห้าพัน ตัวแล้วฮะอ่ะ ห้าหมื่น ตัวแล้วฮะโอ้かなり
かなりいってます。はい。
いってますね。
はい。
ありがとうございました。
ありがとうございました。
โอโตโร่นะครับเป็นซูชินะครับมากุโรโอโตโร่ซูชิครับ <laughs> ไม่พูดไม่พูดดีกว่าละลายเลยครับหายไปเลย少しいいですかお話伺って。
ああ、いいですよ。
このこのマグロってあのどっから来たマグロですか？
はいはい。これはね、和歌山のね、串本から
串本。
来た。はいはい。
ああ、なんか和歌山ってマグロですごい有名じゃないですか。
マグロがね、日本一なんですよね、水揚げが。
ああ、水揚げが。
はい、勝浦もありますし、
ああ、ええ
養殖もし、してますんで、
あ、そうですか。
年中取れます、生が。
年中取れると。
はいはい。
最高ですね。それはごまん匹も切りますね、それ。
最高。そうですね。ほんでね、またあの、普通ね、大体日本で売ってるマグロってきゅうじゅっパーセントが冷凍なんですけども、
えええ
和歌山のマグロは全部生マグロなんです。
えなるほど。
はい。
味が美味しいと。
美味しい。
なるほど。
はい。
ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
じゃあ、いただきます。นี่แหละครับ เท่าที่ได้ยินนะครับ เขาก็นี่แหละ อันดับหนึ่งของ จังหวัดวากายามะนะครับมากุโร่สดนะครับ นี่ฮะ โอเค ครับ อืม โออิชิ อร่อยโออิชิ อร่อย
ได้ดูสุโกยเจแปนวันนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม อากิว่าวากายามะนอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่มีภูเขาทะเลและแหล่งมรดกโลกที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่าง Wakayama Marina City ไว้คอยเปิดต้อนรับการมาเยือนของนักท่องเที่ยวผู้ที่หลงใหลความสนุกสนาน ตื่นเต้น และอาหารทะเลสดใหม่ โดยเฉพาะปลามากุโระที่เอามารวมอยู่ในสถานที่เดียวกันได้อย่างครบรสจริงๆ สุโกยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้นะครับ อาจจะคุณผู้ชมเนี่ยถ้าพูดถึงวากายามะก็จะนึกถึงอาจจะราเมนอะไรนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้ววากายามะก็มีจุดเด่นอย่างอื่นนะครับอย่างวากายามะมารีนาซิตี้ที่นี่ก็คือสัมผัสกับอาหารได้หมดเลยนะครับ อ๋อทั้งทะเล มีหมดแล้วก็มีเนื้อมีหมดเลยนะครับ ถ้าอยากลองดูอาหารวากายามะก็ลองมาดูที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็อาจจะตัดมากุโร่ได้ไม่ได้นะครับวันนี้ผมได้โอกาสพิเศษตื่นเต้นมาก อันนั้นก็อร่อยมากเลยครับอย่าลืมมาวากายามะก็นึกถึงอาหารทะเลด้วยนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ อืม อ่าสบายอุ้ยได้ปลาแล้วนี่ 日本人は日本語以外話さないとみんなが言う。それは海に囲まれた島国だからなのかもしれない。でも日本が島国じゃなかったら、寿司やマグロショーはこの世になかったかもしれない。ヒロ。
くたびれた幻チリチリになって君に背を向けて旅の
และสุโกยเจแปนในสัปดาห์หน้าฮิโรซังจะพาไปล้วงลึกถึงเคล็ดลับวิชาในการตักปลาทอง พร้อมกับพาไปกินขนมหวานกันแบบจัดเต็ม จะฟินสุโก้ยขนาดไหน สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้อากิขอลาไปก่อน พบกันใหม่อาทิตย์หน้า นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ โอยาสุมินาไซ
เป็นยังไงบ้างครับすごいใช่ไหมครับสุดท้ายนะครับอย่าเพิ่งผิดนะครับอย่าลืมซับ ตะไคร้ตรงนี้ ตะไคร้ซับตะไคร้ครับ นะครับありがとうございましたตะไคร้ดิ